สวัสดีครับสมาชิกของร้านของเล่น Toys-car Shop นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา จับรางวัลผู้โชคดีนะครับที่เป็น 200 ท่านแรกที่กดไลค์หน้าเพจของ Toys-car Shop นะครับ โดยจะเริ่มจากรางวัลที่ 5 นะครับผมจะเป็นบัตรส่วนลด 20% นะครับไว้สำหรับใช้ซื้อสินค้าจากทางร้าน Toys-car Shop นะครับ โดยรางวัลนี้จะมีทั้งหมด 3 ท่านนะครับที่จะได้นะครับผมจะเริ่มจับเลยแล้วกันนะครับ หล่นมาแล้วนะครับท่านแรกนะครับ เราขออีก2รางวัลนะครับ โอเค นะครับจะมีทั้งหมด3ท่านนะครับท่านแรก ชื่อว่า Sasinee Nam นะครับท่านที่2 จริยวัฒน์นะครับจินดานะครับและท่านที่3 Vachareeporn Kulsaeng นะครับผม3ท่านนี้จะได้บัตรส่วนลด 20% นะครับต่อไปเป็นรางวัลที่4นะครับบัตรส่วนลด 40% นะครับ อันนี้มี1ท่านนะครับ มาแล้วนะครับ ชื่อผู้โชคดีนะครับชื่อว่า คุณนินจาโกโกนะครับได้บัตรส่วนลด 40% ครับต่อไปรางวัลที่3นะครับจะเป็นตัวต่อ นะครับผมเลโก้นะครับ ยี่ห้อ Sluban นะครับชุด รถถังนะครับชุดทหารนะครับผมมูลค่า500 บาทนะครับผู้โชคดีได้แก่ เขย่านะครับเขย่าให้รู้เลยนะฮะ ได้แก่ โอ้ยไม่เจอครับเจอแล้วครับ คุณ ตุ๊กตา ทาพุทธนะครับผม นะครับคุณตุ๊กตาทาพุทธนะครับ ต่อไปครับเป็นรางวัลที่2นะครับเป็นชุดเครื่องครัวนะครับเสมือนจริงนะครับ ของเราเนี่ย พับเก็บได้นะครับมูลค่า950 บาทนะครับผม แต่ว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม จับมาแล้วครับ ผู้ที่โชคดีนะครับ คุณ Apirat Thaitong นะครับ รางวัลที่2นะครับผมส่วน รางวัลที่1ของเรานะครับเป็นรถบังคับนะครับ อัตราส่วน1:10นะครับผม มูลค่านะครับ 1,100 บาทนะครับผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีนะครับได้แก่ ขอจับนะครับ1คนนะครับ1คนนะครับ1คนนะครับโอเค คุณ Percy Jacky Em J นะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ได้รับ ที่ทราบรางวัลแล้วนะครับขอให้ติดต่อกลับผ่านทาง inbox ของเรานะครับเพื่อติดต่อวิธีนัดรับหรือว่าการจัดส่งสินค้านะครับหากภายใน วันที่ 5นะครับ วันที่ 10ดีกว่าครับวันที่ 10 กันยานะครับหากไม่ได้รับการติดต่อกลับจากท่านนะครับเราจะขอ สละสิทธิ์นะครับของท่านและ จับฉลากท่านอื่นนะครับเพื่อมาแทนนะครับผมครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ ร่วมสนุกกับทางร้าน Toys-car Shop นะครับหวังว่าจะได้ ร่วมสนุกกันอีกในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ